รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยและก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้ย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับส่วน2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่2ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณผู้ฟังที่ฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line คุณเหนือตนนะครับหมายเลขโทรศัพท์4ตัวหลัง3311นะครับถามว่าคุณยศพลแสงนินหายไปไหนพอทราบข่าวหรือเปล่าครับเท่าที่ทราบคุณยศพลไปอยู่ King Power นะครับคุณเหนือตนบอกว่าเสียดายจังเลยได้ซื้อหุ้นตามที่คุณยศพลเคยแนะนำไว้ไม่ว่าจะเป็น Syntec ที่3บาท BDMS ที่19บาทแล้วก็ TVO ที่27บาทนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปลอบใจคุณเหนือตนนะครับจะให้นักวิเคราะห์ช่วยชี้ทิศทางและก็แนวโน้มของหุ้น3ตัวนี้ให้เขาละกันนะครับอีกท่านหนึ่งคุณแพรพิไล9956รบกวนถามหน่อยนะครับอยากทราบแนวโน้มของ GL Group List นะครับน่าจะขึ้นไปสูงสุดประมาณสักเท่าไหร่แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับคุณแพรพิไลอดใจรอไม่นานนะครับก่อนอื่นครับขอแสดงความห่วงใยแล้วก็ส่งแรงใจไปยังพี่น้องชาวใต้ในหลายต่อหลายจังหวัดที่ประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอยู่ณขณะนี้ล่าสุดขึ้นมาถึงบางอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันแล้วนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเลยแสดงน้ำใจในฐานะคนไทยด้วยกันร่วมบริจาคทรัพย์แล้วก็สิ่งของเพื่อซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้ที่ประสบความเดือดร้อนอย่างหนักอยู่ณขณะนี้ครับลำดับต่อมาครับมาดูกันที่พฤกษาเรียลเอสเตทครับทิสเรตติ้งจัดอันดับเครดิตหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันในวงเงินไม่เกิน 5,000 ล้านบาทของพฤกษาเรียลเอสเตทที่ระดับ A ในขณะเดียวกัน ทิสเรตติ้งก็ยังคงอันดับเครดิตองค์กรและหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันชุดปัจจุบันของทางพฤกษาเรียลเอสเตทที่ระดับ A ด้วยเช่นกันโดยแนวโน้มยังคง stable หรือคงที่นะครับทั้งนี้ครับพฤกษาเรียลเอสเตทจะนำเงินจากการออกหุ้นกู้นี้ไปจ่ายคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดในเดือนมกราคม 60 จำนวน 2,000 ล้านบาทและที่เหลือก็จะใช้ทดแทนเงินกู้ยืมระยะสั้นนี่เป็นเรื่องของทริสนะครับที่จัดอันดับเครดิตหุ้นกู้ของพฤกษาที่ระดับ A นั่นเองนะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 1/17 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนเสนอขายระหว่างวันที่ 6 จนถึงวันที่ 13 มกราคมนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV ประมาณการผลตอบแทน 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีขนาดโครงการ 5,000 ล้านบาทนะครับกองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นสนใจกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 1/17 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 แล้วกด 8 นะครับหรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับมาถึงช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวไปดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทยนะครับว่าจะพักต่อไหมจะผันผวนแค่ไหนหรือจะกลับไปแตะแถวแถว 1,600 จุดได้อีกครั้งหนึ่งภายในเดือนมกราคมนี้หรือไม่กลยุทธ์ในการลงทุนจะเป็นอย่างไรรวมทั้งหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยผมเชิญคุณมงคลพ่วงเภตราหรือพี่อู๊ด Head of Research Research Department บริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่อู๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
สำหรับตลาดหุ้นบ้านเราดูแล้วเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างหลังจากเมื่อวานเนี่ยก็มีการพักเหนื่อยลงมาบ้างแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้ตลาดเองเนี่ย ถ้าถามว่าคิดยังไง หรือว่าเป็นเทรนด์ยังไงว่าเทรนด์ตลาดเนี่ย ผมยังคงมองเห็น 1,600 จุดอยู่นะ
ยังเห็น 1,600 จุดอยู่ใกล้ๆนี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อาจจะเป็นระยะหลักเดือนนะ จะเป็นระยะหลักเดือนคงไม่ใช่ประเภทวันสองวันหรือว่าอาทิตย์เดียวนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าการขึ้นมาระดับ 4-5% ของตลาดเนี่ย คงต้องมีพักบ้าง
ครับ
ของเราก็จะพักพร้อมๆกับต่างประเทศ ต่างประเทศพักเราก็พักเหมือนกัน เพราะว่าปัจจัยที่เราใช้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ร่วมกัน
งั้นเดี๋ยวไปไล่เรียงดูปัจจัยจากภายนอกก่อนดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เรื่องสหรัฐเนี่ยตลาดรับรู้เรื่องบวกๆมามากนะครับตอนนี้ก็เลยอาจจะทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็เราเห็นมาหลายวันแล้วนะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วที่ตลาดสหรัฐเนี่ยเริ่มเป็นลักษณะไซด์เวย์นะครับ เพราะว่าตอบรับเรื่องดอกเบี้ย เรื่องนโยบายเศรษฐกิจอะไรมาเยอะแยะนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ย กำลังรอเรื่องของนายทรัมป์อยู่
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ทรัมป์ก็ active เรื่องของนโยบายเรื่องของบริษัทรถยนต์เรื่องของจีนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
กันเยอะแยะมันคนผมว่ารอดูนะครับแล้วก็
อา
เรื่องของตัวผลประกอบการด้วยก็คงรอดูเหมือนกันครับ
ครับ ที่ Wall Street เนี่ยตอนนี้น่าจะมีการพักตัวรอข่าวใหม่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วราคาน้ำมันล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ราคาน้ำมันเนี่ยปัจจัยพื้นฐานของตัวราคาน้ำมันเนี่ยยังคงดีนะครับเรื่องของการลดกำลังการผลิตของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันที่ 20 21 เนี่ยจะมีการสรุปแล้วฉันและเธอเนี่ยจะลดเท่าไหร่กัน
อืม
แต่ตอนนี้ข้อมูลในวงการออกมาบอกว่าที่ commit ไว้ประมาณสัก 1,800,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ 60-70% เนี่ยลดไปแล้ว
อา
นะครับเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงแต่ว่าทำไมราคาน้ำมันไม่ค่อยได้ขยับอะไร
อา เพราะ
นะครับมาจาก2ส่วนส่วนที่1ก็คือราคาน้ำมันก็เป็นสินทรัพย์ที่มีการเทรดปกติ
ครับ
นะครับก็คือเป็นไปตามตลาดเงินตลาดเงินเขาดีราคาน้ำมันก็ดีอะไรเป็นแบบนั้นพอตลาดเงินเงียบเขาก็เงียบตามอีกอันหนึ่งก็คือพอราคาน้ำมันขึ้นวิ่งเข้าใกล้55เหรียญเนี่ย
ครับ
คนก็กังวลเรื่องว่าเดี๋ยว shale oil shale gas จะมา
อืม
นะครับก็เลยทำให้นิ่งไปพักหนึ่ง
มันก็เลยเป็นเพดานสำคัญในการจะผ่านไปค่อนข้างยากที่ระดับ55เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
นะครับ ใช่ครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยผมเชื่อว่าราคาพวกน้ำมันสินค้า
อืม
commodity เนี่ย
ครับ
เราอาจจะเห็นวิ่งกันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับพูดถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่า commodity เนี่ย
ครับ
ที่เคยบวกกับตลาดเนี่ยเอ๊ะแนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
ครับ แนวโน้มเนี่ยตอนนี้บางตัวดีบางตัวไม่ค่อยดีนะครับในสายที่เป็นโลหะเนี่ยดีบางตัวอย่างโลหะอย่างประเภทเหล็กเนี่ยยังดี
อืม เหล็กยังดีอยู่
เหล็กยังดีครับถ่านหินที่พ่วงอยู่กับเหล็กก็ยังคงดี
ครับ
น้ำมันยังคงดีเมื่อกี้เรียนไปแล้วส่วนสินค้าเกษตรเนี่ยมีปัญหาเรื่อง supply บ้างบางตัวทั้งในอเมริกาใต้หรือแม้กระทั่งของไทยที่เจอน้ำท่วม
ครับมองแนวโน้มราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่เคยเป็นบวกกับตลาดเนี่ยอาจจะเป็นบวกเหมือนกันแต่ว่าบวกน้อยลงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับขออีกตัวหนึ่งได้ไหมพี่อุ๊ด
ครับ ครับ
เรื่องของ Brexit ความกังวล Brexit เนี่ย
ครับ
ความกังวลเริ่มมีมากขึ้นไหม
มีสัญญาณบ้างสักวันสองวันนี้แล้ว
อืม
นะครับเมื่อคืนอาจจะมีดีกรีหรือว่ามีความเข้มขึ้นมานิดนึง นะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็สงสัยนะทำไม
อืมๆๆๆ
bond yield ขยับลงมีคนไปซื้อบอนด์กัน
อืม ครับ
แล้วก็ไล่ไปไล่มาปรากฏว่าค่าเงินปอนด์ลง
อืม
นะครับกลับไปแตะระดับใกล้ๆเดือนตุลาคมเลย
เพราะอะไรเพราะว่าอังกฤษเนี่ยจะต้องเริ่มกระบวนการ
นะครับ
Brexit ใช่ไหมพี่อุ๊ด
ใช่ครับใช่ครับต้องเอาเรื่องไปผ่านสภานะครับแล้วก็คนก็เริ่มจะเขาเรียกว่าเอา
ครับ
factor ตัวนี้เข้ามาไว้ในการคิดแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวทรัมป์ก็คงมีการคุยกับตัวทางอังกฤษด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นประเด็นที่เข้ามาในตลาด
ประเด็นสร้างความกังวล
ใช่ครับผมยังใช้คำว่าเป็นการสร้างความกังวลอยู่นะครับแต่ว่าจะอยู่กี่วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับ นี่เป็นปัจจัยภายนอกนะที่พี่อู๊ดไล่เลียงให้ฟังเลยทั้งเรื่องตลาดหุ้นสหรัฐราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์
ครับ ใช่ครับ ครับ
และความกังวลเรื่อง Brexit ซึ่งอาจจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ
ครับ
กลับมาดูปัจจัยในประเทศกันบ้าง
ครับ
นะครับตอนนี้นับไปนับมาแล้วเนี่ยใกล้คลอดแล้วสำหรับผลประกอบการไตรมาส 4/59 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณสัปดาห์นี้ก็จะมีตัวแรกออกมานะครับก็คงเป็นทิสโก้นะครับเป็นเจ้าแรกๆนะครับ
นะครับเดี๋ยวติดตามดูแล้วกันว่าทิสโก้จะเป็นเจ้าแรกไหมและจะทันภายในสัปดาห์นี้หรือไม่นะ
ใช่ครับ
สำหรับทิสโก้กรุ๊ปนะครับเพราะฉะนั้นก็รอเก็งงบธนาคารด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับ
ครับ
มีหน้าวันนี้หุ้นกลุ่มแบงก์หลายแบงก์คึกคักนะครับ
ครับ
เรื่อง fund flow ช่วงนี้เป็นไงครับ
ฟันโฟตอนนี้ฝรั่งก็ยังซื้อนะซื้อ 2,000 2,000 มานะครับแต่ว่าช่วงวันสองวันนี้เริ่มน้อยลงเราเห็นหลักพันมาวันที่2แล้วฝรั่งยิ่งซื้อเยอะจริงๆยิ่งดีนะเพราะว่าจะต้องไปเน็ตกับตัวกองทุนที่เขาขายกัน
ครับ
พอแล้วฝรั่งซื้อน้อยลงเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าคนเริ่มกังวล
อืม
กลัวฝรั่งจะขายแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่าถึงฝรั่งจะซื้อแต่กองทุนขายเนี่ยมันจะเป็นออฟเซ็ตกันนะ
ครับ ครับ
คนก็อาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะซื้อหุ้น
อืม
มากนักนะครับการซื้อเดี๋ยวยังไงก็ไปดูในเชิงกลยุทธ์ก็แล้วกันว่าทำไมก็ต้องคิดแบบนั้น
ครับ ช่วงนี้นะครับฝรั่งยังซื้ออยู่แต่ซื้อน้อยลงนะครับในขณะที่ LTF ที่ครบกำหนดเนี่ยดูเหมือนก็เริ่มทยอยขายออกมาให้เห็นบ้างแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับครับ
มาดูกันหน่อยครับมาดูทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราขอเชิงเทคนิคก่อนนะครับขอทั้งสัปดาห์นี้และขอเลยไปยังสัปดาห์หน้าด้วยเลยครับพี่อุ๊ด
ครับ ครับก็คือตอนนี้จุดเนี่ยมันคือจุดดัชนีที่สำคัญเนี่ยว่าจะชี้ไปทางไหนเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ประมาณ 1,575 จุด
1,575 จุดตรงนี้สำคัญยังไงครับพี่อุ๊ด
ใช่ครับ ถ้าเกิดเพราะว่าตัวนี้เป็นไฮของเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
เราเห็นแตะๆบ้างแล้วนะ
ใช่ครับก็ถ้าเกิดผ่านขึ้นไปได้ก็แสดงว่าตลาดก็จะวิ่งกันต่อแต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้ตลาดก็จะเป็นลักษณะของการพักตัวนะครับ
อืม ครับ อืม
ผมก็มองกรอบไว้ในช่วงสักสัปดาห์2สัปดาห์เนี้ย
ครับ
นะครับก็คือประมาณสัก 1,550 ในขาที่เป็นตัวข้างล่างหรือว่าแนวรับส่วนขาด้านบนเนี่ยเรามองไว้ที่ 1,580 จุดครับ
นะจุดแนวรับด้านล่างนะครับ
ครับ
1,550 จุด
ครับ
แล้วก็กรอบแนวต้านด้านบน 1,580 จุดนะครับอันนี้เป็นกรอบ2สัปดาห์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นัยยะสำคัญจริงๆก็คือ 1575 1575เนี่ยทะลุผ่านไปได้ไหม
ใช่ครับ ครับ
ทะลุผ่านไปแล้วเนี่ยยืนได้หรือไม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าทะลุผ่านแล้วยืนได้เนี่ยทิศทางค่อนข้างดีแล้วก็สดใส
ใช่ครับ
เพราะว่าป้ายต่อไปก็คือ 1,600 จุดนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือกรอบทางเทคนิคนะครับคลุมไปยัง2สัปดาห์คือคลุมไปยังสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
ครับ ครับ
กลยุทธ์จากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยในภาวะแบบนี้ทำไงดีครับพี่อุ๊ดครับ
ผมว่าตลาดสัปดาห์ถึง2สัปดาห์นี้ยังเล่นยากนะ
ครับ
ไม่เหมือนสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าตลาดตอนนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมาในหุ้นหลายๆตัวสัปดาห์นี้เล่นยากเพราะเนี่ยการเล่นหุ้นเนี่ยอาจจะต้องระวังกันนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับก็คงต้องมองทั้งฝั่งซื้อทั้งฝั่งขายไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วยังไงเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ
ก็คือหุ้นตอนนี้ถ้าเกิดผมให้เป็นตัวนำๆเนี่ยผมจะใช้เป็นหุ้นที่เรียกเราอยากจะเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า laggard
ครับ
คือหุ้นที่ดีแล้วขึ้นไม่เยอะ
หุ้นที่ดีแต่ราคายังขึ้นน้อยอยู่
ใช่ครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดฟังผมพูดหรือว่าในการเขียนบทวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมจะให้ความสำคัญอยู่ประมาณ 4-5 กลุ่มแต่ตอนนี้ผมเหลือเน้นอยู่แค่3กลุ่มนะครับก็คือ
ครับ 3 กลุ่มที่ว่าก็คือ
กลุ่มธนาคาร
ธนาคาร
นะครับกลุ่ม ICT แล้วก็กลุ่มบ้าน
ICT กลุ่มบ้านนะครับ
ใช่ครับ3กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ปีที่แล้วเนี่ยคนเมิน
ครับ
นะทุกคนจำกันได้เลยว่าทุกคนเมิน3กลุ่มนี้ไม่เล่นกันเลยนะ
<chuckles> ใช่ใช่
พอปีนี้โผล่มาเนี่ยผมก็เริ่มมา laggard แล้วต้องขึ้นเพราะว่าผมมองว่า flow เข้าแล้วตอนนี้หุ้นดีๆเนี่ยขึ้นไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ต้องมาจิ้มหุ้นแบบนี้ขึ้นนะครับ
ครับมีธนาคารมี ICT แล้วก็บ้านนะครับ
ใช่ครับพยายาม
นี่เป็นหุ้นกลุ่ม laggard ในมุมมองของพี่อุ๊ด
ใช่ครับพยายามเกาะในกลุ่มแบบนี้ไว้ก่อนนะครับส่วนกลุ่มที่มีปัจจัยเฉพาะตัวอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรายตัวไป
ครับ ครับ
นะครับ
กลยุทธ์คือตลาดยังดูยากนะครับ
ใช่ครับ
น่าจะยังผันผวนต่อ
ใช่ครับ
ควรจะเล่นสั้นๆเป็นหลักนะ
ครับ
พี่วุฒิบอกว่าใช้กลยุทธ์ไม้สั้นนะครับน่าจะเล่นสั้นๆเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็หุ้น laggard ก็มี3กลุ่มก็คือกลุ่มที่ดีแต่ราคายังขึ้นน้อยอยู่
ครับ
ก็คือกลุ่มธนาคารกลุ่ม ICT แล้วก็บ้านนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาละมาดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้ในมุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับพี่อู๊ดครับ
ก็เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัว SMT นะครับ
ตัว Star Micro Electronics ประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่า SMT นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ไฮไลท์ของ SMT อยู่ตรงไหนครับ
ตัวนี้ผมใช้จุดขายก็คือตัวเรียกว่าธุรกิจ turnaround
จะเป็นธุรกิจ turnaround เหรอครับ
ใช่ครับ
ยังไงพี่อุ๊ด
เพราะว่าปีก่อนหน้านี้เขาจะขาดทุนหรือว่ากำไรไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าตัวในเรื่องของธุรกิจของเขาเนี่ยยอดขายเขาลดลงแล้วก็มีการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์คำว่าปีที่แล้วเนี่ยหมายถึงปี 2558 นะครับเพราะปี 16 เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่า turnaround จริง
ครับ
นะครับกำไรก็จะพลิกกลับขึ้นมาเป็นจากขาดทุน 50 กว่าล้านมันเป็นกำไร 150 กว่าล้านนะครับนั้นตัวนี้ถือว่ามาด้วยธีมของ turnaround แล้วก็อันที่ 2 ก็คือว่าตัวผลิตภัณฑ์หรือว่า Product ที่ขึ้นมาใหม่ๆของเขาเนี่ยมัน Product ที่ระดับค่อนข้าง high เพราะเนี่ยเขาสามารถที่จะกินหรือว่าสามารถที่จะสู้กับคู่แข่งต่างๆได้
ครับ
นะครับแล้วประการสุดท้ายก็คงเป็นในเรื่องของการอ่อนค่าของเงินบาทนี่แหละ
อื
นะครับจะทำให้ตัวกลุ่มธุรกิจหรือผู้ส่งออกนั้นดีนะครับแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนั้นก็สะท้อนมาจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐนั้นดีด้วยก็
ม ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าของเขาด้วยนะครับ
ครับดูแนวโน้มกำไรทั้งปีเนี่ยหมายถึงปี59นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นไงบ้างแล้วก็แนวโน้มของปีนี้ปี60เนี่ยจะดีต่อเนื่องไหมครับ
ครับปี 59 เนี่ยกำไรของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 156 ล้านนะครับพลิกจากขาดทุน 55 ล้านในปีก่อนนะครับส่วนตัวปี 60 เนี่ยเราคาดว่าจะมีกำไร 506 ล้านบาทนะครับก็โตประมาณ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเห็นว่าที่ผมเรียนว่าตัวนี้ turnaround เนี่ยมัน turn จริงๆนะครับ
ครับ ตัว Star Micro Electronics ประเทศไทยพี่อุ๊ดมองว่าจะมีการปรับเปลี่ยนธุรกิจครั้งใหญ่เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีอัตราการเติบโตในอนาคตที่น่าสนใจ
ใช่ครับ
กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยจะถูกนำมาใช้มากขึ้นไม่ว่าจะมีลายสินค้ามากขึ้น
ครับ
มีลูกค้ากระจายมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เน้นผลิตสินค้าที่มีมาจิ้นสูงมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็แนวโน้มกำไรทั้งปีน่าจะเติบโตดีด้วยนะครับคาดการณ์ไตรมาส
ใช่ครับ
4 ของปีที่แล้วนะ
ครับ
น่าจะกำไรสูงสุดของปีน่าจะล้างขาดทุนสะสมได้หมด
ใช่ครับ
แล้วก็ทาง KTB เนี่ยประมาณการรายได้ปี 2016 ทั้งปีเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ไว้ที่ 3,763 ล้านบาท
ครับ
กำไรสุทธิจะอยู่ประมาณ 156 ล้านบาท
ครับ
พลิกจากขาดทุนต่อเนื่องมาหลายปีเลย
ครับ
ก็เลยบอกว่าตัวของ SMT เนี่ยจะโดดเด่นในฐานะหุ้น turnaround นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ SMT ครับ
ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
9 บาทครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ผมดูราคาไว้ที่ประมาณ 7.50 บาทถึง 7.55 บาทครับ
Recommend ซื้อ SMT Star Micro Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่9บาท
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 9 บาท และก็ทยอยเก็บสะสมได้แถวแถว7บาท50ถึง7บาท55สตางค์นะครับ
ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
ครับเป็น IRPC นะครับอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นพลังงาน
บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะเป็นกลุ่มพลังงานนะครับ
ใช่ครับ
บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ชอบ IRPC ตรงไหนครับ
ครับตอนนี้ตลาดเองเนี่ยเริ่มสวิตช์หรือว่าเริ่มสลับจากหุ้นในสายที่เป็นน้ำมันมาอยู่ในสายปิโตรเคมีบ้าง
ครับ
นะครับเพราะว่าราคาปิโตรเคมีก็จะขยับขึ้นตามราคาน้ำมัน นะครับจริงอยู่นะครับ IRPC เองเนี่ยราคาเนี่ยขยับขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่ด้วยเรามองโอกาสและเรามองเรื่องของตัวแนวโน้มเนี่ยผมว่ายังคงดีอยู่นะครับสำหรับประเด็นที่เรามองเป็นอันดับแรกๆก็คือเรื่องของตัวสต็อกน้ำมันดิบนี่แหละนะครับตอนนี้กำไรไตรมาสที่4เองนั้นเนี่ยน้ำมันดิบเนี่ยส่วนใหญ่ของคนที่มีน้ำมันอยู่ในสต็อกเนี่ยจะกำไรประมาณ 5-6 เหรียญกัน
ครับ
จากไตรมาสที่3ที่เกือบจะแฟลตหรือว่าไม่ค่อยมีกำไรนะครับอันนี้ถือเป็นกำไรตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะทำให้กำไรของเขาหรือเพื่อนๆเขาเนี่ยออกมาดีด้วยส่วนนี้
ครับ คาดการกำไรไตรมาส 4/59 ของ IRPC จะออกมาสวยไหมครับ
ตอนนี้เราทำประเมินเบื้องต้นนะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ถือว่าเท่าที่ผมดูตัวเลขที่น้องให้มาเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับเราใช้ราคาตลาดของผลิตภัณฑ์เข้าไปคำนวณแล้วก็ข้อมูลการผลิตของบริษัทที่เราประเมินอันนะครับออกมาดีนะถ้าเกิดเทียบกับไตรมาสที่3เองเนี่ยโตขึ้นมาอาจจะถึง 70-80% เลยนะครับ
คาดการณ์ว่ากำไรไตรมาส 4 ที่เตรียมจะประกาศของ IRPC เนี่ยนะครับ
ครับ
น่าจะโดดเด่นนะครับ
ใช่ครับ
ปันผลสวยไหมสำหรับ IRPC ครับ
ปันผลนี่ยิวเขาดีอยู่แล้วนะตัวนี้เพราะว่าจ่ายปันผลปีละครั้งด้วยนะครับปีนี้เราคาดว่าจะจ่ายปันผลประมาณ24สตางค์นะครับ
24 สตางค์ต่อหุ้น
ใช่ครับ
คิดเป็น Dividend Yield ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 4-5%
ประมาณ 4-5%
ใช่ครับ
จากราคาปัจจุบัน
ใช่
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ปันผลเด่นด้วย
ครับ
สำหรับ IRPC นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของการให้น้ำหนักการลงทุนหุ้นกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ย
ครับ
โดยรวมถ้าผมจำไม่ผิดนะทาง KTB เนี่ยให้แบบนิวทรัลใช่ไหม
ใช่ครับเราปรับเป็นนิวทรัลสำหรับตัวทั้งพลังงานปิโตรเคมีเลยนะครับ
ครับ
เพราะราคาหุ้นบางตัวนั้นขึ้นมามากเหมือนกันนะครับ
แม้แนวโน้มภาพรวมจะเป็นบวกก็ตาม
ใช่ครับ
แต่เพราะราคาหุ้นปรับขึ้นมาเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ IRPC ครับ
ซื้อครับ
ซื้อ IRPC นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายครับ
6 บาทครับ
ราคาเป้าหมาย 6 บาทนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมาย 6 บาท แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
5 บาทถึง5 บาท 10 สตางค์ครับ
ทยอยเก็บได้แถวๆ5บาทถึง5บาท10 สตางค์สำหรับ IRPC จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
นี่คือ2หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
ครับ
บริษัท SMT Star Micro Electronics ประเทศไทย และคอมเมนต์ซื้อราคาเป้าหมาย 9 บาท รับได้แถวๆ7บาท50ถึง7บาท55 สตางค์และ IRPC จำกัดมหาชน และคอมเมนต์ซื้อราคาเป้าหมาย 6 บาท รับได้แถวๆ5บาทถึง5บาท10 สตางค์นะครับ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ก็ฝากส่งกำลังใจไปถึง ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับน้ำท่วมในภาคใต้ก่อนนะครับ
พี่น้องชาวใต้นะครับ
ใช่ครับก็เราก็คงส่งกำลังใจไปให้นะครับ
ครับ
ส่วนสำหรับท่านที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยผมก็ขอฝากเพจของเราไว้ก็แล้วกันนะครับเป็น Facebook นะครับ
ครับ
KTBST นะครับ ก็เข้าไปติดตามแล้วก็ดูข้อมูลได้แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับ
ครับเชิญได้นะที่ Facebook ของ KTBST นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่อู๊ดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตรา Head of Research Research Department จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะครับมามองแนวโน้มตลาดหุ้นมาให้กลยุทธ์การลงทุนและมาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com